จะเป็นในเมื่อเรามีคลิปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตากล้องกันบ้าง
เรามีการทิ้ง คนทิ้ง
เรามาดูตากล้องกันบ้างนะคะน้องกัน
ครับตากล้อง
ตากล้อง
อะไรกี้ไม่ใช่ตากล้องเหรอ
มีคลิปค่ะ
ตะกี้เป็นกล้องเป็นภาพเคลื่อนไหว ตากล้องเป็นภาพนิ่งครับ
จะมีรางวัล iPhone ด้วย
มีไอโฟนอีกเหรอ ผมได้แล้วถ้างั้นผมได้แล้ว อ่ะตากล้องครับผมรางวัลตากล้อง
เป็นไงคะที่ใครที่เคยคิดว่าน้องกันเรียบร้อยนานๆจะเจอทีวันนี้ยังเชื่อมั่นเหมือนเดิมไหมคะ น่ารักน่ารักนะคะเดี๋ยวเรามาดูคลิปนะคะของตากล้องกันก่อนรางวัลตากล้องเดี๋ยวเชิญชมเลยค่ะ
ผู้เข้าชิงรางวัลตากล้องสุดจี๊ด นัทล็อกอิน
I love you ทิ้งเธอไปหัวใจเธอมีแต่เขา รู้ว่ามันต้องใช้เวลาให้เธอลืม
หยุนล็อกอิน
ฉันรักเธอ
แฟนคลับเยอะ
เล็กล็อกอิน
ลืมไม่ได้ก็ไม่อยากขอที่จริงเขาก็มีเดียว อยากขอแค่
ออยล็อกอิน
ใจ อยากขอ ใจ เรื่องที่เป็นหัวใจมากัน เปิดประตูให้ฉันเข้าไป เข้าไปส่องไปสาใจ
นะคะรางวัลก่อนที่จะประกาศผลรางวัลตากล้องสุดจี๊ดเนี่ยพี่ถามน้องกันสักคำถามได้ไหมคะ
หลายคำถามเลย
ทำไมถึงคิดว่าตัวเองหล่อคะทั้งที่ น้องใหม่เนี่ยก็ไม่มีอะไรแค่ขาวกว่า สูงกว่า
ครับ
ใสกว่าแล้วทำไมเราถึง
คืออันนี้คำถามหรือคำด่า
อันนี้คือคำชมนะ ทำไมเราถึงใจ
อันนี้พี่เป็นคนส่งมา คือจริงๆแล้วผมไม่ได้รู้ไม่ได้คิดว่าผมหล่อครับ แต่มีคนอื่นบอกมาว่าผมหล่อ
พวกเราคิดว่าน้องกันหล่อไหมคะ
ดีใจหน่อยดีใจหน่อย
ไม่ได้เลย อะไรไม่ได้เลย
อะไรอะป้ายไฟกบอะอะไรอะป้ายไฟกบ
นะคะ นะคะเดี๋ยวขั้น
เดี๋ยว ผมขอเปลี่ยนคำถามใหม่ตอบคำถามใหม่ทำไมถึงคิดว่าผมหล่อ เพราะผมมีตากล้องที่ถ่ายรูปเก่งมากครับ
นะคะตากล้องคนนี้เนี่ยถ้าสังเกตดูนะคะ จะบอกว่ามีนอนหนูอยู่ในชื่อเขาหมดเลยแทบทั้งหมดเลยเกือบจะทุกท่านนะคะ แล้วตากล้องวันนี้ที่ได้รางวัลเนี่ยนะคะก็มีนอนหนูอยู่ในชื่อค่ะ พี่นัท
เฮ้ยเดี๋ยว
ใครอีกมีพี่นัทก็ใช่
มีหลายคนอีกพี่หยุนน่ะหยุนน่ะ
พี่หยุนก็ใช่ พี่ออนธนาหวานก็ใช่
ออนน่ะ
นะคะ
ออนน่ะนอนอยู่นะ
เมย์นิดนึงคนที่จะได้รับรางวัลนี้จากการโหวตเมื่อเช้านะคะ
ล็อกเรียบร้อยแล้ว ผลของการที่เราล็อกผลโหวต ตากล้องดีเด่น ได้แก่
ได้แก่น้องนัทไอนิว
อันนี้ก็ไม่ได้ล็อกเหมือนกัน ถือว่าที่ถ่ายรูปมีคุณภาพมาก การที่ จะได้รางวัลนี้ไม่ใช่แค่ถ่ายรูปเฉยๆแล้วลงในเว็บต้องมีการแต่งสีให้ขาวขึ้น ต้องมีการปรับให้ศิลปินดูดีนะครับผมไม่เช่นนั้นจะไม่ได้รางวัลนี้เลย ขอบคุณที่เหน็ดเหนื่อยการแต่งสีให้ผมนะครับผมพี่นัท เร็วๆเร็วๆเร็วๆเร็วได้ไหมเนี่ย ยัง
คือตากล้องนี่ฝีมือดีอย่างเดียวไม่ได้นะคะต้องจัดแสงเก่งด้วย
ใช่ครับผมอยากถ่ายเทพครับ
นะเดี๋ยวมารับรางวัลนะคะ เอาขอเสียงปรบมือ
ยินดีด้วยนะครับ รู้ว่าภาพหนึ่งใช้เวลานานไหมครับในการ
นานมาก
ขอเสียงนักเขียนกันครับ
น้องนัท
โอเค
น้องนัทไอนิวของเรานี่เองนะคะ
ครับ